อย่าให้ใจ ไหลไปกับอารมณ์เดิมๆกับนิสัยเดิมๆบางคนเป็นนิสัยพูดมากพูดไปเรื่อยพูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียดพูดดูหมิ่นพูดยกตนข่มท่าน นะ มีสติก็ไม่ทำ เงียบ พอรู้ว่าคำพูดเรานี้ นะมันไม่เกิดประโยชน์ นะมันจะเกิดศัตรูมากกว่าเกิดมิตร เห็นไหม บางอย่างก็มันเป็นเจตนาดีนะ แต่ไอ้เจตนาดีของเราทำไมกลับทำให้เรารู้สึก ร้อนใจ นะ เหมือนเราอยากจะสอนเพื่อนสอนหมู่คณะสอนพระสอนแม่ชีที่อยู่ใกล้เรา นะเราเห็นเขาทำผิด นะเราก็ตักเตือนเขา แต่สิ่งที่เราตักเตือนหรือพูดออกไปนั้นกลับย้อนกลับมาเล่นงานเรา นะทำให้เรารู้สึกกุ้มใจ โอ้ สิ่งที่เราพูดออกไปนี่มันเห็นอารมณ์ในใจเลยว่ามันหนัก มันเป็นสิ่งที่หนักอึ้งในใจ ทั้งที่เป็นเจตนาดี นะที่จะตักเตือนหมู่คณะ แต่ทำไมสิ่งนี้มันถึงกลับมาเล่นงานเราได้ให้สังเกตดูตัวนี้ดิ นะ เป็นไหมครูบาถามหน่อยมีใครเป็นบ้าง